ประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค รวบรวมเรียบเรียงโดยครูบากล้วยธีรภัทโท เสียงอ่านโดยสรวิทย์สายสิงห์ ตอนที่สามสิบเจ็ดเสือดักทาง พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านออกจากบ้านถ้ำนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เดินทางมุ่งหน้ามาอำเภอหล่มสัก หล่มเก่า แวะพักตามสถานที่ต่างๆ ที่ท่านเคยมาพัก เช่น บ้านสักหลง บ้านหินฮาว บ้านซำขี้นาคเป็นต้น พอออกจากเขตอำเภอหล่มเก่า ท่านเดินทางมาเขตอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ท่านเข้ามาพักอยู่บ้านกกโพ วังก่ำ เขตอำเภอด่านซ้าย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ จากนั้นท่านจะเดินทางไปอำเภอด่านซ้าย ชาวบ้านกกโพไม่อยากให้ท่านไปด่านซ้าย เพราะจะต้องผ่านป่าใหญ่ดงเสือ เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายจากเสือเหล่านี้ได้ แต่หลวงปู่ชอบท่านอยากจะไปทางด่านซ้าย เพราะเป็นทางเดียวที่จะลัดขึ้นภาคเหนือได้สะดวกกว่าเส้นทางอื่น ท่านจึงเดินลัดตัดเขาจากบ้านกกโพวังก่ำมาอำเภอด่านซ้าย แต่เพราะความที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้มาก่อน ท่านจึงหลงทางอยู่ในป่า จนตะวันตกดินก็ยังหาทางออกไม่เจอ ราวสองทุ่มขณะที่กำลังกรองน้ำในลำห้วยเพื่อฉัน ท่านได้ยินเสียงเสือร้องคำรามทางเส้นทางที่ท่านคิดจะเดินไป เสือตัวนี้ร้องคำรามข่มป่าเป็นระยะระยะ ฟังจากเสียงดูเหมือนมันจะอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ท่านอยู่มากนัก ตอนเสือคำรามท่านมีอาการหวั่นในอำนาจของเสือ แต่มีสติบังคับจิตใจตนเอง ไม่ให้ลนลาน พานกลัวจนไม่เป็นกระบวนท่า ระหว่างที่ท่านเดินย้อนกลับหลังเพื่อจะเลี่ยงการพบกันกับเสือตัวนี้ ท่านกลับมาพบกับเสืออีกตัวหนึ่งโดยบังเอิญ พอประจันหน้ากันกับเสือโคร่งตัวนี้ ท่านบอกเรามีอาการขาสั่นจนก้าวขาไม่ออก เกิดมาเป็นผู้เป็นคนเราเพิ่งได้เห็นเสือจังๆครั้งแรกก็ตอนนี้แหละ เสือลายพาดกลอนตัวนี้มันขู่คำรามพร้อมจะกระโจนใส่เราได้ทุกเมื่อ ท่านบอกไม่นานเท่าไรเสืออีกตัวมันก็เดินคำรามมาทางด้านหลังของท่าน เสือสองตัวมันดักหน้าดักหลังจนท่านมองไม่เห็นหนทางว่าตัวเองจะรอดจากภัยอันตรายนี้ไปได้ ท่านปรงใจในกรรมของตนเอง น้อมระลึกนึกถึงศีลธรรมที่ตนเองบำเพ็ญมา ทำให้จิตใจเกิดความกล้าหาญชาญชัยในธรรม องค์ท่านอธิษฐานในใจว่า ถ้าข้าพเจ้าเคยมีกรรมทำร้ายเสือสองตัวนี้มาก่อน หากเขาจะทำร้ายเข็นฆ่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอรับผลกรรมที่ตนเองได้เคยทำไว้ ไม่ถือโทษโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกับเสือสองตัวนี้ ขอให้พ้นเวรพ้นกรรมกันนับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้าจะตายในวันนี้ขอตายพร้อมสมณะทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น หลังปลงใจในกรรมแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ชอบท่านยืนหลับตาภาวนาโดยที่มือยังถือโคมไฟอยู่ ท่านว่าพอเรากำหนดจิตไม่ถึงนาทีจิตเราดิ่งพรวดเข้าสู่อัปปนาสมาธิทันที จิตตั้งมั่นแน่วแน่อยู่กับความสว่างไสวรวมเป็นหนึ่ง ท่านยืนนิ่งอยู่ในสมาธิเป็นเวลานานจนเลยสองสามยามจิตจึงถอนออกจากสมาธิ พอถอนออกจากสมาธิท่านไม่พบเสือสองตัวนี้เลย และไม่ทราบว่าเสือสองตัวนี้มันหายหน้าหนีไปทางไหน หลังจิตถอนออกจากสมาธิแล้วท่านก็ไม่มีความรู้สึกกลัวเสือซึ่งต่างจากก่อนหน้านั้น ที่ตนเองกลัวมันจนขาสั่น ท่านได้เห็นอำนาจคุณศีลธรรม เวลาที่แสดงปาฏิหาริย์ออกมาจนท่านเชื่อมั่นในอำนาจของคุณศีลธรรมอย่างสนิทใจ หลวงปู่ชอบท่านจุดเทียนไขขึ้นอีกเล่มเพื่อส่องทางในการเดินทาง ท่านรีบเดินทางออกจากป่าใหญ่ดงเสือไปทางอำเภอด่านซ้าย เวลาสายท่านเดินทะลุป่ามาถึงบ้านโคกงามอำเภอด่านซ้าย ท่านเข้าบิณฑบาตที่บ้านโคกงาม หลังฉันอาหารแล้วท่านเดินทางมาอำเภอด่านซ้าย ถึงด่านซ้ายเวลาบ่ายท่านเข้าไปขอพักที่วัดพระธาตุศรีสองรัก สมัยนั้นวัดพระธาตุศรีสองรักเป็นวัดที่มีพระเณรจำพรรษาอยู่ ปัจจุบันวัดพระธาตุศรีสองรักไม่มีพระเณรจำพรรษามานานหลายปีแล้ว ทางราชการและชาวบ้านจึงยกวัดพระธาตุศรีสองรักขึ้นเป็นโบราณสถานศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนท้องถิ่นและชาวจังหวัดเลยจนตราบถึงปัจจุบัน